สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าโลกของเรามีปีหนึ่งที่ไม่จบลงที่เดือนธันวาคมล่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจดินแดนที่ชื่อว่า ทวีปอัลดัมครับ ที่นั่นน่ะเขามีปฏิทินแบบ สิบสี่ เดือน แล้วเราจะมาดูกันว่าคนที่นั่นใช้ชีวิตตามจังหวะเวลาที่ต่างจากเราเรายังไง เอ เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าปีหนึ่งมันไม่ได้มีแค่ สิบสอง เดือน มันจะเป็นยังไง แค่คิดก็น่าสนุกแล้วใช่ไหมล่ะครับคำถามง่ายๆแค่นี้แหละครับ ที่จะพาเราไปสู่การสำรวจที่น่าตื่นเต้นในวันนี้ เอาละครับ เรากำลังจะก้าวเข้าไปในทวีปแห่งจินตนาการที่ชื่อว่าอัลดัม ที่นี่เป็นดินแดนที่จังหวะของเวลาเนี่ยเดินไม่เหมือนกับที่เราคุ้นเคยกันเลยแม้แต่นิดเดียว และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ปีหนึ่งของที่อัลเดเมลเนี่ยเขาไม่ได้มี สิบสอง เดือนนะครับ แต่มีถึง สิบสี่ เดือนเต็มๆ โอ้โห แล้วโครงสร้างที่ไม่ธรรมดาแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาดูกันเลยครับ นี่คือรายชื่อเดือนทั้ง สิบสี่ เดือนของอัลดัม ไล่ไปเลยนะ มังระ กุมภะ มีนระ เมรสา พฤษภานะ มิรุทุนา กรกตา หรือกก สิงหาร กันยา ตุลา พฤศจิกา แล้วก็ธันวา จะเห็นว่าชื่อมันก็จะคล้ายๆของเราอยู่บ้างใช่ไหมครับ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับ เดือนที่ สิบสาม เอสา และเดือนสุดท้ายเดือนที่ สิบสี่ พรรษา สอง เดือนที่เพิ่มเข้ามานี่แหละครับ ที่ทำให้จังหวะชีวิตของผู้คนที่นั่น แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แต่เอาจริง ๆ ปฏิทินมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือชื่อเดือนเฉยๆ ใช่ไหมครับ หัวใจของมันจริง ๆ ก็คือพวกวันสำคัญต่างๆ ทั้งทางวัฒนธรรม ทางจิตวิญญาณ ซึ่งในข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาบอกไว้เลยนะว่าวันเหล่านี้สำคัญมากจริงๆครับ วันแรกเลยนะครับ วันถวายพระแท่นฮาเมฮาเมฮาโอ้โห แค่ฟังชื่อก็รู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ ความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะเนี่ย อืม อาจจะเป็นวันที่เขาจัดขึ้นเพื่อระลึกถึงวีรบุรุษในตำนาน หรืออาจจะเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวออดัมเลยก็ได้นะครับ วันต่อมานะครับ ชื่อเพราะมาก วันพระจันทร์เต็มดวงจันทร์ โห แค่ฟังชื่อก็นึกภาพตามได้เลยนะครับ เป็นคืนที่พระจันทร์ต้องสวยมากๆ สว่างไสวที่สุด ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเทศกาลเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือการเฉลิมฉลองที่เชื่อมโยงคนเข้ากับธรรมชาตินั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาดูวันสำคัญที่เหลือกันบ้าง ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงสว่าง แล้วก็ความเชื่อความศรัทธานะครับ เป็นแนวแนวการเฉลิมฉลองที่มีไฟมีพิธีกรรมอะไรแบบนี้ อันเนี้ยก็น่าสนใจมากเลยครับ ถวายพระใหม่พรรษาเล่นไฟเทียน ชื่อเขารวมหลายอย่างไว้ในวันเดียวเลยนะเนี่ย คือมีทั้งการถวายพระใหม่ การพรรษา ซึ่งอาจจะหมายถึงการเข้าพรรษา การพักผ่อนทางจิตวิญญาณ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเล่นไฟเทียน โอ้โห เป็นเทศกาลที่ต้องมีชีวิตชีวาน่าดูเลยล่ะครับ แล้วก็มาถึงวันสำคัญสุดท้ายที่มีบันทึกไว้นะครับ ชื่อว่าเกรียงแสนวันพระสี คำว่าสีหะนี่มันแปลว่าสิงโตใช่ไหมครับ พอมาอยู่ในชื่อวันแบบนี้ โอ้โห ฟังดูทรงพลังน่าเกรงขามมาก ๆ เลย มันต้องเป็นวันแห่งการบูชาที่เต็มไปด้วยความศรัทธาแบบสุด ๆ แน่นอน พอมาถึงตรงเนี้ยเราก็เริ่มจะเห็นภาพรวมของจังหวะชีวิตในทวีปอัลดัมกันแล้วนะครับ คือทุกอย่างเลยเนี่ยมันถูกผูกเข้าไว้ด้วยกันผ่านโครงสร้างของปีที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยจริง และถ้าจะให้จำอะไรสักอย่างจากการสำรวจครั้งนี้ ก็ต้องเป็นเลขนี้เลยครับ สิบสี่ เลข สิบสี่ นี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่จำนวนเดือนนะ แต่มันคือโค้ดลับที่กำหนดทุกอย่าง ทั้งจังหวะชีวิต วัฒนธรรม ความเชื่อของคนทั้งทวีปอันดัมเลย และนี่ก็คือวันสำคัญทั้ง สี่ วัน ที่เปรียบเสมือนเสาหลักทางวัฒนธรรมของอัลดัมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวันถวายพระท่านฮาเมฮาเมฮา วันพระจันทร์เต็มดวงจันทร์ ถวายพระใหม่พรรษาเล่นไฟเทียน แล้วก็เกรียงแสน วันพระสยา วันพวกนี้มันไม่ใช่แค่วันหยุดธรรมดานะครับ แต่มันคือหมุดหมายสำคัญที่เชื่อมโยงเรื่องราว ประสบการณ์และตัวตนของพวกเขาไว้ด้วยกันตลอดทั้งปี พอได้ฟังเรื่องราวของอัลดัมแล้ว มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เออแล้ววิธีที่เราใช้นับวันนับเดือนกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันส่งผลต่อรูปแบบการใช้ชีวิตของเราขนาดไหนกันนะ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปขบคิดกันดูนะครับ